ไม่ว่าจะฝนตกหรือทำกิจกรรมทางน้ำ กระเป๋ากันน้ำ FEELFREE MINI ก็พร้อมปกป้องของใช้สำคัญของคุณเสมอขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกทนทานต่อทุกสภาพอากาศ สวัสดีค่ะ แนะนำกระเป๋ากันน้ำ FEELFREE MINI ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการผจญภัยไปกับกระเป๋ากันน้ำ
FEELFREE DRY TUBE MINI.
สุดยอดนวัตกรรมสำหรับนักเดินทาง และผู้ที่รักกิจกรรมกลางแจ้ง ที่ต้องการความทนทานและการปกป้องสูงสุดสำหรับของใช้ส่วนตัว รายละเอียดสินค้าค่ะ รุ่น Dry Tube Mini ขนาด กว้าง 16.5 คูณยาว 22 เซนติเมตร คุณสมบัติเด่นคือ กันน้ำกันฝน 100%ด้วยเทคโนโลยี High Frequency Welding Seam ที่รับรองความปลอดภัยของสิ่งของภายในกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก หรือทำกิจกรรมทางน้ำ ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวก เหมาะสำหรับใส่ของใช้ขนาดเล็กเช่นโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์และกุญแจ วัสดุเกรดพรีเมียมทำจาก PVC ทาพอลินนำเข้าจากต่างประเทศ มีความเหนียวพิเศษ และทนทานต่อการใช้งานหนัก ทนต่อแสง UV และอุณหภูมิต่ำสุด-30 องศา ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนกระเป๋า FEELFREE
Dry Tube.
Mini พร้อมไปกับคุณเสมอ ทำความสะอาดง่ายไม่ว่าจะเปื้อนจากโคลนฝุ่นหรือทรายก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายดาย การรับประกันคุณภาพตลอด 2 ปีคุณมั่นใจ ได้ในคุณภาพและความทนทาน แนะนำวิธีการใช้งานค่ะ ง่ายดายเพียงแค่พับกระเป๋า3ทบกระเป๋าของคุณ ก็จะกันน้ำได้ทันที พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ เลือก FEELFREE
Dry Tube.
Mini เป็นเพื่อนคู่ใจในทุกการผจญภัยของคุณวันนี้เลย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ